ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยหัวเกียร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่พี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
Chegou a hora,
brees Channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
solta o som.
Garena Free Fire อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับลูกซองนะครับลูกซองโกนะครับหรือลูกซองทองนั่นเองนะครับภาษาวัยรุ่นเขาเรียกกันนั่นเองนะครับผมนะ <laughs> วัยรุ่นอเมริกานะครับผมก็คือจะเป็นลูกซองที่อัปเดตมาแล้วตอนนี้นะครับพี่ได้ข้อมูลมาเต็มเป๊ะตอนนี้นะครับข้อมูลเต็มทุกเม็ดทุกหน่วยเลยนะครับ มาอธิบายให้น้องฟังแล้วก็จะมารีวิวในส่วนลูกซองทองมีลวดลายยังไงนะครับที่ชัดเจนที่สุดนั่นเองนะครับในคลิปนี้พี่หาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนเร็วๆนี้นะครับพี่จะมาทำคลิปนะครับบอกกติกาการแจกการรับนั่นเองนะครับในส่วนรหัสท่าปักธงฟ รีๆกันไปเลยนะครับผมได้1คนเท่านั้นนะครับฉลอง
Chegou a hora, solta o som.
300,000 sub นั่นเองนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับเพื่อจะได้ทันข่าวสารในการรับรหัสท่าปักธงฟรีๆนั่นเองนะครับทีนี้พี่จะพามาดูในส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดก่อนนะครับก่อนจะไปดูในส่วนลูกซองทองแล้วก็ skin ปืนอื่นๆที่อัปเดตเข้ามาในส่วนวันนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมที่เข้ามาใหม่กันก่อนเลยนะครับในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนกิจกรรม top up รับท่าทางนะครับท่าทาง Booyah ใหม่ฟรีๆเลยนะครับมา3วันเท่านั้นนะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับ top up ต้อนรับ Free Fire World Series นั่นเองนะครับ3วันเท่านั้นเติมครบ299เพชรรับฟรีๆเลยท่าทางลูกโป่ง Booyah นั่นเองนะครับพี่ก็ได้รับเรียบร้อยเป็นท่านี้นี่ดูปุ๊บ นี้อย่างเท่
Chegou a hora, solta o som.
ก็จะเหยียบลูกโป่งแบบนี้นี่เป็นไงเนี่ยแล้วก็แตกปั้งนั่นเองนะครับเป็น Booyah ออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรม top up นั่นเองเติมเพียงแค่99บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมม่วงเลิศเชิดปังนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมรวมแฟชั่นนะครับเป็นชุดมาใหม่ล่าสุด2ชุดด้วยกันเลยนะครับอยู่ในตู้สุ่ม8ครั้งนั่นเองใครที่ยังไม่ได้สุ่มรีบมาสุ่มกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นชุดผู้หญิงสวยๆแลๆเลยนะครับชุดผู้หญิงสีม่วงนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนนะครับชุดคาบุกิก็ยังไม่หมดกิจกรรมนะครับรีบๆมาสุ่มมาเลยนะครับพี่หมดไป 6,300 เพชรโอ้โหโคตรสุดนะครับผมหลายช่องก็ดวงดีกันไปหลายช่องก็สวยเหมือนพี่ก็มีนะครับผมหลายคนเนาะก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมรีบมาจับจองกันเดี๋ยวจะหมดเขตกิจกรรมก่อนนั่นเองนะครับโอเคเนาะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอใส่ มันอดไม่ได้ว่ะเดี๋ยวพี่ขอสักนิดละกันนะครับมาขอสักนิดหน่อยละกันนะครับมาพี่มี300 300เท่าไหร่นะ318เพชรเนาะมาจัดเลยละกันนะครับเดี๋ยวใส่หินนำโชคไปก่อนปึ๊บโอ้โห เอาปานกลางเผื่อได้เผื่อฟุกมา มาหินนำโชคมาต้องมาแล้วเฮ้ยปานกลางได้อยู่จงมา โอ้โหเกินไปเอาไหมเฮ้ยเหลือกี่เพชรวะเนี่ยเฮ้ยปานกลางได้อยู่ไป โอ้โห เกลือจัดๆไปได้กี่ครั้งวะได้ครั้งได้ไหมโอ้โหโอกาสน้อยไม่เอาก็ต้องเอาแล้ววะ หมดละโอเคไม่เป็นไรนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากได้ก็มาลองสุ่มกันดูแล้วก็ในส่วนกิจกรรม Free Fire World Series นะครับผมก็คือจะแข่งในวันที่นะครับ28 นี้นั่นเองก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับแต่ว่านะครับไลฟ์สดที่เจมจะแจกของฟรีเนี่ยก็คือวันที่นะครับผมวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปก็จะเป็นรอบ final นั่นเองเป็นการแข่งขัน Free Fire Pro เอ้ย Free Fire Pro League ตรงไหนวะ Free Fire World Series นั่นเองนะครับก็จะมีของแจกในส่วนนะครับผมท่าทาง skin ปืน ice wall นะครับเลือกได้ 1 อย่างเท่านั้นนะครับสำหรับคนดูครบ 300,000 คนนะครับแล้วก็คนดูครบเท่าไหร่อ่ะคนดูครบ 250,000นะครับผมก็สามารถเลือกตัวละครได้ 1 ตัวจาก 27 ตัวตามนี้เลยนะครับเลือกได้ 1 ตัวถาวรเท่านั้นนะครับผมถ้าคนดูครบ 250,000นะครับแล้วก็ถ้าคนดูนะครับครบนะครับผม 150,000 คนนะครับก็จะรับในส่วน คูปองนะครับตั๋วนะครับ Diamond Royale นั่นเองนะครับ5ใบแล้วก็เป็นการ์ดทองอีก 100 ใบฟรีๆกันไปเลยสำหรับคนดูครบ 150,000นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าคนดูครบ 300,000 คนก็คือเราจะได้รับทั้งหมดนี้เลยนะครับประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็รอกันได้เลยนะครับในส่วนการแข่งขันเนี่ยก็แบ่งออกเป็น 2 รอบนะครับก็จะเป็นในส่วนรอบ Play In วันที่ 28 เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ วันที่ 30 ที่แจกของรางวัลเนี่ยนะครับก็คือวันที่ 30 นะครับเป็นรอบ final นั่นเองนะครับผมแข่งขันเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปทั้ง 2 วันเลยนะครับทั้งวันที่ 28 แล้วก็วันที่ 30 นั่นเองก็อย่าเริ่ม นั่งรอหน้าจอไล่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนท่าทางฟรีๆนะครับก็จะมีในส่วนท่าทางชูถ้วยนะครับรับฟรีๆในวันที่ 31 พฤษภาคมนั่นเองครับอยู่ในเกมครบ 120 นาทีก็รับฟรีๆยกเซิร์ฟไปเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนวันที่ 29 ก็จะเป็นกิจกรรม login รับกระเป๋าฟรีๆแล้วก็ในส่วนสัญลักษณ์นะครับผม สัญลักษณ์แอนดูล่าง2ไปฟรี15 ชิ้นส่วนเลยนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมสายฟรีเนาะทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนลูกซองถาวรฟรีๆว่าจะมีหน้าตาแบบไหนนะตอนนี้พี่ได้ข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนี่เลยนะครับสำหรับลูกซองหน้าตาลูกซองก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีลายไฟสีดำนะครับตรงกระบอกตรงกลางตรงนี้เห็นไหมแล้วก็จะมีท้ายกระบอกนะครับนี่เป็นลวดลายลายไฟแต่ว่าเป็นสีดำไม่เฉยนะครับแล้วก็ปลายกระบอกปืนเนาะนะครับนี่เลยนะครับหน้าตา จากเซิร์ฟนอกมาเลยนะครับพี่ไปหาข้อมูลมาหมดแล้วนะครับเครดิตก็ตามรูปนี้เลยนะครับจาก IG เลย bsr.ofc นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับสำหรับหน้าตาลูกซอง ลูกซองทองนะครับถาวรนั่นเองย้ำว่าได้ถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับจะรับยังไงเดี๋ยวพี่จะอธิบายท้ายคลิปนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของต่อไปเวลาถือจะเป็นยังไงครับนี่เวลาถือลูกซอง ทองจะเป็นแบบนี้เลยนี่เป็นไงอย่างเท่ ยิดแค่เนี่ย นี่เลยนะครับเวลาถือ อย่างแจ่มอ่ะดูเด้เป็นไง แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะครับในส่วน skin ปืนอื่นเนี่ยจะอัปเดตมาเหมือนกันนะครับนี่มาดูในส่วน skin ปืนแรกไม่รู้ว่าเป็น skin ปืนอะไรนะครับเป็น UMP หรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้พี่ยังไม่ขอการันตีนะครับผม ก็คือจะเข้ามาในเซิร์ฟทดสอบทดลองก่อนก็คือ Free Fire Advance นั่นเองนะครับน่าจะเปิดให้โหลดประมาณบ่ายๆวันนี้แหละนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวให้ดูกันนะครับแล้วก็กระบอกที่2มาดูกันนี่นะครับเฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจังวะอันนี้น่าจะเป็น UMP หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันเป็นลวดลายที่แบบ แบบเนี่ยดูดิมีลายไม้มีลายแบบ เนี่ยที่จะอัปเดตเข้ามาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนเก็บ rank หรือเปล่าที่ได้ฟรีนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับในส่วน skin ปืนนี้เนาะก็จะมีรูปแอนดูล่าง2อยู่ตรงกลางเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับนี่เฮ้ยมัน skin ปืนอะไรวะเนี่ย <laughs> พี่งงไปหมดแล้วนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยแล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็นไงหน้าตาแปลกไหมครับโคตรแปลกอ่ะนะครับก็จะอัปเดตมาในส่วน Free Fire Advance ก่อนในทดลองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมคร่าวๆนะครับส่วนลูกซองทองเนี่ยรับฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับจะรับได้นะครับในโหมด 4-4 นั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้พี่รู้แล้วนะครับก็คือ skin ปืนตัวนี้นี่เดี๋ยวพี่อธิบายใหม่ก็คือตัวนี้นี่ skin ปืนตัวนี้จะได้รับฟรีตรงนี้ครับผมนี่อาจจะมาแทนตัวนี้เลยนะครับให้พี่เดานะอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่น่าจะเดาถูก หน้าโหมดเป็นโหมดจัดอันดับนะครับพี่ที่จะได้รับฟรีนั่นเองแล้วก็ลูกซองทองนะครับจะได้รับโหมด 4v4 นั่นเองนะครับจะมาแทนกระบอกนี้เลยนะครับเป็นสีทองเป็นลูกซองทองนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมรับลูกซอง ทองฟรีๆถาวรเลยนะครับรับแน่นอน 100% ตอนนี้เซิร์ฟนอกการันตีมาแล้วนะครับ 100% แน่นอน 100% นะครับผมพี่บอกไว้ตรงนี้เลยก็รอรับกันได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับลูกซองทองใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายเลยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ